สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมเลยนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อเปเชปารีสแซงต์แชร์แมนตัวเหย้าฤดูกาลล่าสุดนะครับสี ออกน้ำเงินเข้มๆกรมท่าอย่างนี้เนี่ยแหละครับ แล้วก็เสื้อตัวนี้เนี่ยตอนซื้อมาเนี่ย คือชอบทีมนี้อยู่แล้วแล้วก็ ซื้อมาเพราะว่าน้องที่ผมจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยผมโดนตกตั้งแต่แบบ เปิดตัวมาใหม่ๆเลยนะครับก็รู้สึกว่าจำเป็นจะต้องมีเสื้อที่มีชื่อน้องใส่และให้น้องเห็นนะครับก็เลย เอาซื้อเสื้อตัวนี้มาแล้วก็ทำทันทีนะครับพูดสักขนาดนี้ก็น่าจะคุ้นกันอยู่แล้วเนาะว่าเสื้อตัวนี้เวลาผมใส่มาผมจะพูดถึงใครนะครับอ่ะดูด้านหลังเสื้อก่อนนะครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากน้องเกรฟเอมิกายอดแสง สมาชิกรุ่นที่ 6 ของวง BNK48 และน้องก็อยู่ในฐานะอะไรล่ะฐานะโอชิคนล่าสุดของผม ทางฝั่งวงม่วงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อน้องมีเรื่องอะไรดีๆมาก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังอยู่แล้ว นะครับโดยเฉพาะช่วงที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ ทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะครับก็เป็นเรื่องอะไรไม่ได้นะครับนอกจาก งานเดบิวต์ของน้องๆรุ่นที่ 6 ของวง BNK48 นั่นเองรวมถึงงานโรดโชว์พิเศษในวันถัดมาด้วยนะครับซึ่ง งานเดบิวต์เนี่ยผมไม่ได้ไปเพราะว่าติดไปงานเปิดตัวซิงเกิลใหม่ของ น้องสัจจังนะครับยอดพีระมิดของผม ก็เลยพลาดแต่ว่าดูคลิปเบื้องหลังและไม่ใช่คลิปเบื้องหลังดูคลิปที่แฟนคลับถ่ายกันมาแล้วนะครับก็ ดีงามมากๆนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ ดูแบบเต้นแบบสดๆอีกทีในงานโรดโชว์วันถัดมานะครับสิ่ง ที่ผมเห็นเลยก็คือ น้องเกรฟเฉิดฉายจริงๆนะเป็นเด็กที่ ถ้าเขาได้อยู่บนเวทีเมื่อไหร่เนี่ยเขาเปล่งแสงจริงๆนะด้วยความที่ เด็กคนนี้เป็นเด็กที่ชอบเต้นอยู่แล้วนะครับเรียนเต้นมาได้เด็กผมถามข้อมูลน้องมาแล้วล่ะเวลาเข้าหาน้อง น้องก็บอกว่าเรียนเต้นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เลยทำให้น้องแบบมีความ มั่นอกมั่นใจมากๆนะครับแล้วก็ ก่อนเข้าวงมาก็ติดตาม วง BNK48 มาตลอดมันก็ทำให้แบบน้องมี passion มีความสามารถอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับเหลือแค่แบบเสริมนิดเสริมหน่อยจากคุณครูจากรุ่นพี่เนี่ยแล้วก็ตามที่เห็นกันนะครับน้องเฉิดฉาย เปล่งแสงมากๆจริงๆนะครับบนเวทีก็ถึงแม้ว่าในโชว์รอบนี้น้องอาจจะไม่ได้เป็น center นะแต่ว่า อยู่ในตำแหน่งใดก็ตามเนี่ยน้องเปล่งประกายมากจริงๆผมดูแล้วแบบโอ้ยดูเพลินจังอะแบบเต้นก็ดีแล้วก็ยิ้มสดใสดูมีความสุขที่ได้อยู่บนเวทีอยู่ตลอดเวลาผมก็รู้สึกว่า happy มากๆแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเด็กคนนี้เนี่ย ฝากผีฝากไข้ฝาก หัวใจไว้ดูแลต่อได้ยาวๆแน่นอนในวันที่แบบรุ่นพี่เขา จบการศึกษาทยอยจบการศึกษาไปเรื่อยๆเนี่ยบอกว่าวันไหนที่น้องเติบโตเป็นรุ่นพี่วันนั้นแหละน้องก็จะเป็น คามิโอชิคนใหม่ของผมอย่างแน่นอนนะครับ รอเวลานิดละกันนะจ๊ะน้องเกรฟอ่ะมาต่อนะครับเรื่องต่อมาที่จะพูดถึงน้องเกรฟก็เป็นช่วงที่ ได้พูดคุยกันนะครับคือ ผมเนี่ย ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่า ผมเวลาจะ ไปหาน้องคนใดเนี่ยผมจะเตรียมเสื้อไว้แล้วก็สกรีนชื่อน้องซึ่งรอบนี้ผมก็เตรียมเสื้อมาไม่ใช่ตัวนี้นะเป็นอีกตัวหนึ่งเพราะว่าผมทำการบ้านมาแล้วว่า น้องชอบสีฟ้าก็เลยซื้อแต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าน้องเชียร์ทีมอะไร <laughs> ก็ซื้อเสื้อทีมแมนซิตี้มาแล้วก็สกรีนชื่อเกรฟนะครับแล้วก็ พยายามตอนน้องอยู่บนเวทีพยายามเต้นให้น้อง <laughs> พยายาม ชูให้น้องดูนะแต่น้องเต้นอยู่อะไรอยู่อาจจะมองไม่เห็นแล้วก็ไม่รู้ไม่ชัวร์นะครับตอนเล่นเกมอ่ะ ผมก็อ่ะพุ่งตัวเข้าไปหาทันทีเลยรีบพอประกาศเล่นเกมก็ยืมของ merchandise รุ่น6จากน้องที่นั่งอยู่ด้วยกันแล้วก็ออกไปทันทีเพื่อที่จะชูเสื้อให้น้องเห็นได้น้องให้ยิ้มดีใจนะครับก็ มีความสุขมีความสุขนะครับแล้วก็ช่วงพูดคุยกันก็คือช่วง คาเฟ่นะครับเพราะว่า เขาเรียกว่าไฮทัชคนมันเยอะแล้วได้คุยน้อยผมเลยเลือกเข้าคาเฟ่ดีกว่าแล้วก็ ไปรอเปิดบุกกับชาวแก๊งตั้งแต่ โอ้โหยังไม่เริ่มไฮทัชอ่ะนะครับก็ มีน้องเขาเปิดบุกอยู่แล้ว ผมก็ รอไปรอต่อเหมือนกันก็ เข้าแถวอยู่ประมาณ2 ชั่วโมง ครึ่ง <laughs> เพื่อที่จะได้คุยกับน้องเกรฟนะครับแล้วก็ ก็ได้คุยกับน้องเกรฟจริงๆนะครับก็โอ้ยดีใจมากเพราะว่าไม่ได้คุยกับเกรฟได้สักพักใหญ่ๆแล้วอ่ะ นะครับได้แบบตอนงาน อะไรอ่ะ นิปปอนฮาคุก็ไม่ได้คุยเพราะว่าซื้อบัตรไม่ทันนะครับได้แต่โบกไม้โบกมือทักกัน หรือว่างานอื่นอะไรเงี้ยก็ออกแนวแบบโบกมือทักกัน random dance อะไรเงี้ยนะครับก็จะประมาณทรงนั้นก็ยังไม่ได้คุยแบบเต็มๆเลยตั้งแต่ งานไหนสักงาน <laughs> งานสุดท้ายที่ได้คุยกัน นะครับแล้วก็ พอเข้าไปคุยประโยคแรกที่น้องบอกเลยโอ้ไม่ได้คุยกันนานมากเลยแล้วก็ตกใจอุ้ยน้องจำได้ด้วยแล้วก็น้องก็คุยต่อว่าแบบ เมื่อวานทำไม ไม่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้ก็ตกใจต่อบอกว่าอุ้ยน้องจำได้ด้วยเหรอว่าแบบเมื่อวานผมไม่ได้มาแสดงว่าน้อง ต้องนั่นมาพยายามมองหาผมอยู่เหมือนกันนะซึ่งก็ ต้องขอโทษน้องด้วยจริงๆเพราะว่า งานพี่ซัดนะเนาะก็ปฏิเสธหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับพี่ซัดเองก็อยากมานะแต่ว่างานชนกันก็มาไม่ได้ก็ ขอโทษน้องไปแล้วก็ ก็รู้บอกน้องแหละว่าเอ้ยเห็นเสื้อไหมเห็นเสื้อที่ทำให้ดูไหมน้องบอกอุ้ยเห็นสีฟ้าหนูชอบหนูดีใจมากเลยอะไรเงี้ยก็แบบโอ้ happy มีความสุข คุยกับเกรฟแล้วแบบ ชอบอ่ะชอบเด็กคนนี้คุยเก่งยิ้มแย้มสดใส เสียงก็สดใสแล้วอ่ะแล้วก็ ไม่รู้ว่าการแสดงออกของน้องดูแบบจริงใจมากใสซื่อบริสุทธิ์มากนะน้องอายุ14เองใครมองน้องแบบชอบแกล้งชอบปั่นก็อ่ะส่วนหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่น้องสื่อสารมาออกมาจากใจมากๆจริงๆนะผมประทับใจ มากๆเลยในตัวน้องเกรฟนะครับแล้วก็ นั่นแหละก็หมดวันไปในช่วงของงานเดบิวต์แล้วก็โรดโชว์นะครับก็ มีความสุขมากๆประทับใจมากดีใจที่ได้ไปให้กำลังใจน้องอีกครั้งถึงแม้จะไม่ครบ2วันแต่ก็มันก็เป็นประสบการณ์ที่ มีความสุขมากๆจริงที่ได้พบปะพูดคุยกับน้องเกรฟนะครับ มาอีกเรื่องนึงนะครับเรื่องจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหน้องก็มาไลฟ์ถี่ขึ้นนะครับยิ่งตอนนี้ก็เดบิวต์แล้วก็จะได้ไลฟ์บ่อยๆโดยไม่มีระยะเวลา1ชั่วโมงเป็นตัวกำหนดแล้ว นะครับก็ ช่วงที่ผ่านมา ดูจากไลฟ์แบบทำให้ผมแบบได้รู้จักน้องตัวตนของน้องเกรฟเยอะขึ้นมากๆนะครับสิ่งหนึ่งที่ผม ประทับใจมากๆก็คือการที่น้องเป็นเด็กที่ friendly อัธยาศัยดีมากๆเป็นเด็กที่เลือกที่จะ เข้าหารุ่นพี่ก่อนไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วก็ ให้รุ่นพี่เข้ามาหา นะครับน้องเป็น อาจจะเป็นมนุษย์ extrovert คนหนึ่งก็ได้ที่ชอบเข้าหาคนอื่นนะครับเช่นผมก็ฟังแบบน้องก็แบบเข้าหา พี่โยบ่อยๆเข้าหาพี่พีคบ่อยๆหรือว่าแบบ การศึกษาข้อมูลของรุ่นพี่คนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือเข้าหาเอมมี่ ทักพี่เอมมี่บ่อยๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า เด็กคนนี้ดีจังอะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ ให้เกียรติรุ่นพี่มากๆจริงๆนะผมมองว่านี่เป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่แบบเข้าวงมาแล้วก็เป็นอยู่นิ่งๆให้รุ่นพี่ต้องมาคุยกับฉันสิไม่ใช่นะครับน้องไม่ได้ใช้ความเป็นน้องเล็ก เอาแต่ใจตัวเองขนาดนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับนอกจากนั้นแล้วสิ่งที่ผมชื่นชมในตัวน้องเกรฟอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือเขาเป็นคนที่ เวลาสงสัยอะไรอ่ะเขาไม่อยู่นิ่งๆปล่อยให้งงหรือว่าทำอะไรผิด สงสัยอะไรเขาจะถามทันทีเลย อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ อย่าง เรื่องการไลฟ์เนี่ย น้องก็ไม่แน่ใจว่ามันไลฟ์หลังเที่ยงคืนได้หรือเปล่าหรืออะไรยังไง สุดท้ายน้องก็ เดินไปถามพี่โยนะครับ ก็น่าจะคุยกันบ่อยๆแล้วสองคนนี้นะครับ ก็ ว่าไลฟ์หลังเที่ยงคืนได้ไหมก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีน้องโยก็บอกว่าไลฟ์ได้แต่ห้ามเกิน15 นาทีอะไรเงี้ยหรือว่า อีกเรื่องหนึ่งที่ประทับใจมากๆเลยก็คือการที่น้องเป็นคนที่ อาสา เข้าไปเอง อยากทำโน้นทำนี้น้องก็เป็นคนที่อาสาทำเลย เช่น ตอนนี้มีเรื่องของการฟอร์มทีมกีฬาสีและนะครับ แล้วผมก็บอกทั้งโยทั้งเกรฟไปเวลาไลฟ์เนี่ยว่าแบบ น้องเกรฟเล่นแฮนด์บอลนะลง สนใจอ่ะถ้าบอกโยบอกน้องเกรฟเล่นแฮนด์บอล สนใจดึงน้องเกรฟเข้าไปไหมไม่รู้น้องโยอ่านข้อความหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ของเกรฟก็เหมือนกันนะครับ บอกว่าถ้าอยากเล่นแชร์บอลให้ไปถามพี่โยเลยอะไรประมาณนี้เพราะผมก็คิดว่าพี่โยได้เป็นกัปตัน ในส่วนของแชร์บอลเนี่ยแหละนะครับ สุดท้ายน้องเกรฟก็มาบอกว่าหนู เข้าไปคุยกับพี่โยแล้วนะว่าขอเล่นแชร์บอลด้วยอะไรเงี้ยเอ้ย happy ชอบนิสัยเด็กคนนี้มากๆเลยที่แบบเขา เรียกว่า ให้ เสนอตัวเองอ่ะไม่ใช่แบบอยู่นิ่งๆให้คนมาหา มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะชื่นชมมากๆจริงก็ ประทับใจในตัวน้องเกรฟมากๆนะครับ รู้สึกว่า ในอนาคตน้องเข้ามารับช่วงโดนต่อตำแหน่ง คามิโอชิในวันที่รุ่นพี่ 3 4 5เขาจบการศึกษาออกไปได้อย่างแน่นอนสำหรับผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ